ค่ะ ตอนนี้ก็เพลงสุดท้ายแล้วนะคะ ใครร้องด้วยช่วยกันร้องหน่อยนะคะ ที่เธอไม่รักฉันรู้แต่ที่รู้ฉันรักเธอมาตั้งนานเธอไม่คิดฉันคิดว่าเธอคนนี้ใช่เข้ากันไม่ยากเท่าไหร เธอจะร้อนฉันก็รักฉันอยากเป็นน้ำฉันก็รักเธอจะร้อนฉันจะรักเธอไว้ในใจ ถ้าเธอดีฉันจะรักจะดำลงน้ำแค่ไหนจะไปให้ถึงใจเธอ ก็คงมันรอเธอมาตั้งนานแค่เดียวแค่อยากจะเก็บเธอมาไว้ก่อนทั้งตัวและใจไม่ให้รักฉันจะรักไม่สนฉันจะทำก็เป็นแค่ของใจ ที่ยอมรักใจฉันเลยนะเธอแค่อยากให้เธอเปิดใจฉันได้ไหม คนมันรักข้ามได้ไหมใจมันรักข้ามไม่ไหวเปิดใจได้ไหมคนดี เธอไม่รักคงไม่ดีก็เธออย่าเสียฉันเลยนะสักฉันแล้วฉันยอมมาทั้งใจ ถ้าเธอยอมฉันก็ยอมจะยอมหมดใจให้หมดจะไปขอแค่เลยเธอ แค่คนมันรอเธอมาตั้งนานแค่เดียวแค่อยากจะเก็บเธอมาไว้ก่อนทั้งตัวและใจไม่ให้รักฉันจะรักไม่สนฉันจะทำก็เป็นแค่ของใจ ก็ยอมรักใจฉันเลยนะเธอแค่อยากให้เธอเปิดใจฉันได้ไหม คนมันรักห้ามไหมใจมันรักห้ามไหมเปิดใจได้ไหมคนดี ก็คงมันรอเธอมาตั้งนานแค่เดียวแค่อยากจะเก็บเธอมาไว้ก่อนทั้งตัวและใจไม่ให้รักฉันจะรักไม่สนฉันจะทำก็เป็นแค่ของใจ ก็ยอมรักใจฉันเลยนะเธอแค่อยากให้เธอเปิดใจฉัน ได้ไหม คนมันรักห้ามไม่ไหวใจมันรักห้ามไม่ไหวเปิดใจได้เลยคนดี
ขอเสียงตบมืออีกครั้งนึงนะฮะกับ
ขอบคุณค่ะ
Splashing Sound ด้วยครับเอาละเดี๋ยวขอคุยกันนิดนึง มายืนคุยพร้อมๆกันนะมาแนะนำตัวกันหน่อย มีชื่ออะไรกันบ้างครับ
ค่ะเป็นนักร้องนะคะชื่อเบลล่าค่ะ
เบลล่า เย่ชื่ออะไรครับ
อันดาครับ
อันดาครับอันนี้มออะไรเนี่ย
ชื่อซาง
มอมอ
ปปหก
เฮ้ยปหกปหกได้ระดับนี้ปหกผมยังเล่นลูกแก้วอยู่เลยนะฮะแล้วเราแล้วเราล่ะครับ
สวัสดีค่ะไอด้าค่ะอยู่มหนึ่งค่ะ
มหนึ่งอันนู้นรุ่นน้องผม รุ่นน้อง
ครับก็ชื่อมัสแตงครับอยู่ม หกครับ
ครับผมเมื่อกี้ถามน้องเขาเรียนโรงเรียนเตรียมน้องด้วยกัน นี่ก็เตรียมน้องเหมือนกันนี่คือรุ่นเดียวกันถูกไหมชื่ออะไรคะ น้องปายรุ่นอะไรนะ
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดนะฮะของผมรุ่นสิบแปดนะครับ ไม่ค่อยอยากฆ่าตัวเองเท่าไหร่แต่บอกว่าเด็กสมัยนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามีความฝันได้ไวครับเชิญมาข้างหน้าเลยเชิญมาข้างหน้าเลย มีความฝันไวแล้วก็กล้าทำในสิ่งที่เขาอยากทำด้วยซึ่งวันนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะฮะเปิดเวทีให้น้องๆได้แสดงเหมือนกันถามหน่อยว่าพวกเราเนี่ยต่างโรงเรียนต่างวัยรวมตัวกันได้ยังไงอ่ะ
ก็เรียนแบบอยู่ที่สถาบันเดียวกันค่ะแล้ว
ครับ
เขาก็เหมือนแบบเอาคนเก่งในแต่ละหมวดหมู่มามารวมกันอะไรอย่างนี้
เรื่องเพชรยอดมงกุฎเว้ยรุ่นนี้ยังพูดเพชรยอดมงกุฎอยู่ไหมนี่คือตัวท็อปของโรงเรียนรวมกันนะครับ
มั้ง
มังเยอะ นี่รวมตัวกันมานานหรือยังครับ
ก็ประมาณน่าจะปีกว่า
ปีกว่าๆแล้วแต่ว่านี่คือแค่เริ่มต้นยังอีกยาวไกลนะครับฝากหน่อยฝากผลงานพวกเราหน่อยให้พี่ๆเขาติดตามติดตามได้ที่ไหนยังไงบ้าง
ก็อาจจะติดตามได้ที่เพจของโรงเรียนดนตรียามาฮ่าเดอะมอลล์บางกะปิค่ะถ้ามีคอนเสิร์ตโรงเรียนก็อาจจะมีพวกเราอยู่บ้างค่ะ
ครับ มีบ้างเดี๋ยวเพิ่งแอบกระซิบหน่อยอย่าบอกว่าพี่พูดนะสมมติวันนี้เขาถ่ายวิดีโอไปอ่ะอยากให้ติดแฮชแท็กให้ติดแฮชแท็กว่าอะไร
เอ่อ Splashing Sound แล้วกันค่ะเป็นชื่อวงของพวกเราด้วย
เออต้องแบบนี้โอเค